สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดวินาก็จะพา เพื่อนๆนะครับ มาดูไม้ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นไม้ผลนะครับที่เดวินาได้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีแรกนะครับปีนี้ก็จะเข้าปี ที่สามนะครับก็คือปีที่สองก็ยังไม่เต็มนะครับก็ ถ้าเป็นมะม่วงนะครับก็ปลูกในเดือนพฤษภาคมปีที่แรก ปีแรกนะครับปีพฤษภาคมปีนี้ก็จะได้สองปีนะครับมะม่วงปีครึ่งนะครับปีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกนะครับ งานชิ้นไหนนะครับที่เดวินาได้ทำลงไปก็จะพาตามดูนะครับว่า ผล ที่ออกมานั้นเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของต้นมะม่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นมะม่วงกันนะครับไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆครับ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเห็นต้นมะม่วงนะครับ เรียงรายกันอยู่นะครับซึ่งก็ได้ปลูกไว้ ตั้งแต่ปีแรกๆนะครับหน้าฝนปีแรกๆส่วนมากนะครับที่ออกดอกนะครับ ก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับที่มาจาก กิ่งตอนไม่ใช่กิ่งตอนสิต้องเป็นเสียบยอดนะครับมาจากการเสียบยอดนะครับที่ร้านเขาเสียบยอดไว้ขายเราก็ไปซื้อมานะครับ สามต้นร้อยสี่ต้นร้อยหรือแล้วแต่นะครับแล้วแต่จะต่อรองกันได้นะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็เป็นปีที่สองนะครับจะเข้าปีที่สามแล้วล่ะ ต้นมะม่วงก็ ออกลูกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เขาก็คงจะ ได้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากต้นยังเล็กอยู่นะครับต้นไม่สูงนะครับเมตรกว่าๆเองนะครับแต่ทรงพุ่มก็สวยดีอยู่นะครับ ทุกต้นนะครับที่ ซื้อมา จากการเสียบยอดนะครับก็จะออกดอกส่วนพวกที่เพาะเมล็ดมาปลูกนั้น ก็ ยังไม่ออกดอกนะครับ ก็ต้องรอการเสียบยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับดินาก็ต้องมาเสียบยอดใหม่นะครับในปีนี้ พันธุ์ก็จำไม่ได้นะครับ เป็นมะม่วงมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็จำไม่ได้ก็ซื้อมาหลายๆต้นนะครับขอให้มีต้นไม้ปลูกก็ซื้อมานะครับ ซึ่งตัวเองก็ทำไม่ทันนะครับ ตรงนี้ต้นนี้ก็ออกดอกนะครับนี่ก็ นี่ก็จะเป็น ช่อดอกนะครับกำลังออกนะครับ ต้นนี้รู้สึก ต้นนี้รู้สึกว่า จะออกดอก ห่างกันนะครับห่างกัน นี่ พวกนี้ก็ พวกนี้ก็ติดติดลูกแล้ว กิ่งอื่นก็เพิ่งจะมีดอกนะครับก็ไม่ไม่พร้อมกัน นี่อันนี้ แมลงนะครับที่มากินยอดมะม่วงหรือเปล่า แมงช้างนะครับ นี่ก็เพิ่งออกไปนะครับก็เพิ่งออกมาก็มีนะครับที่ออกติดลูกแล้วก็มีนะครับส่วนการจะจับลูกนั้น มากน้อยก็ยังไม่รู้นะครับเดนาก็ได้ติดสปริงเกอร์นะครับ เพื่อช่วยให้ระบบน้ำดีขึ้นนะครับให้ความชื้นแถวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นไม้ต้นมะม่วงที่เพาะเมล็ดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามต้นนะครับที่ปลูกไว้ตัวนี้ก็ยัง ยังไม่ ยังไม่ออกนะครับเนื่องจากการเพาะเมล็ดก็ต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ ก็ต้องมาเสียบยอด ต้องมาเสียบยอดเอานะครับถึงจะได้ได้เห็นดอกเร็วนะครับ ทุกต้นนะครับที่ซื้อมานะครับก็จะออกดอกกันทั้งทั้งนั้นเลยต้นนี้ก็จับแล้วนะครับ เห็นลูกแล้วนะครับ เห็นลูกเยอะเลยนะครับต้นนี้ ความจริงไม้พวกนี้เขาจะ ออกดอกตั้งแต่อยู่ในกระถางเลยที่ตามร้านที่เขาซื้อนะครับพอเรามาลงดินปุ๊บ มีการบำรุงรักษาอย่างดีนะครับอย่างเช่น การห่มดินบริเวณโคนต้นนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ให้น้ำโดยตลอดนะครับก็จะทำให้ ต้นมะม่วงนะครับที่ เรานำมาปลูกนั้นสามารถออกดอกได้เร็วนะครับก็เป็นพืชชนิดหนึ่ง นะครับที่เพื่อนๆน่า คนที่ยังไม่เคยปลูกต้นไม้นะครับก็น่าจะลองปลูกมะม่วง ไว้สักต้นสองต้นดูนะครับก็ไปซื้อมา ลงทุนสักหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ซื้อมาปลูก เพื่อนก็จะเห็นว่าการปลูกต้นมะม่วงนั้นสามารถให้ผลผลิตได้เร็วเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ใครที่สนใจที่จะปลูกต้นไม้นะครับก็ลองปลูกมะม่วงดูนะครับก็จะได้กินปีนี้ดินาก็คงได้กินมะม่วงนะครับ ที่ตนเองได้ปลูกนะครับ ปีที่แล้วก็ได้กินแต่มัน ลูกสองลูกนะครับไม่เยอะ ก็เลย ก็ถือว่าไม่ได้กินก็แล้วกันมันลูกสองลูก นิดหน่อย นะครับสำหรับต้นที่ซื้อมานะครับ ส่วนที่จำได้นะครับ นี่ก็ออกออกออกดอกแล้วนะครับส่วนที่จำได้จำได้ดีที่สุดก็คือต้นต่อไปที่จะพาไปดูนะครับ นี่ออกดอกแล้ว ต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นนี้มาปลูกไว้ท้ายสุดอันนี้จำได้ว่าเป็นแก้วขมิ้นนะครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นที่ซื้อมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ออกดอกช้ากว่าเพื่อนนะครับที่ออกดอกช้าเป็นอาจจะเป็นสาเหตุที่ อันนี้เพิ่งได้รับการห่มดินนะครับ นี่เพิ่งได้รับการใส่ปุ๋ยแล้วไอใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ห่มดินนะครับ ตอน หลังสุดนะครับก็ออกดอกช้าสุดเหมือนกันนะครับ นี่ก็เริ่มออกนะครับเพิ่งเริ่มออกนะครับนี่ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มมีดอกนะครับก็นึกว่าจะไม่ได้กินแก้วขมิ้นซะแล้วนะครับปีนี้แต่ก็น่าจะได้กินอยู่นะครับเนื่องจาก เขาก็เริ่มออกดอกมาแล้วน่าจะออกออกทุกช่อนะครับ ออกทุกกิ่ง เพราะว่ามองมองไปก็เห็นช่อดอกนะครับก็เห็นจะเป็นช่อดอก ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นช่อดอกนะครับ นี่ออกมานี่ก็ออกมาแล้วนะครับนี่ก็ออกมาแล้วนะครับเพิ่งออกมานะครับ เดวินาก็รอนะครับว่าจะถ่ายวิดีโอหลายวันแล้วก็รอให้แก้วขมิ้นนั้นออกดอกนะครับเนื่องจากก็ไม่กล้าการันตีว่าเขาจะออกดอกนะครับสุดท้ายก็ออกนะครับก็ออกก็สรุปแล้วนะครับ มะม่วงหกต้นนะครับที่ซื้อมา ตอนนี้ปลูกได้ปีกว่าก็ออกดอกทุกต้นเลยนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเนื่องจากเราเราทำสวนนะครับเราทำสวนเราก็ต้องการเห็นผลผลิตนะครับ จากไม้สวนของเรานะครับเดนาก็วางแผนว่าปีต่อไปก็จะเริ่มปลูกมะม่วงเพิ่มอีกนะครับ บางครั้งก็อาจจะได้กินมะม่วงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดนาก็ ขอจบคลิปนะครับ วันนี้ถ่ายกลางแดดเลย ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับช่องเดวินาสร้างป่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับรวมทั้งคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ เดวินาก็จะทำคลิปนะครับนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนสุดความสามารถของตัวเองนะครับก็มีเรื่องอะไรก็จะพยายาม นำเรื่องต่างๆนะครับมานำเสนอสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ